เจ๋งเลย สิบเก้า อาชีพเสริมสู้ Covid สิบเก้า จากภาพรวมของสถานการณ์ในตอนนี้เว็บไซต์ ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ ดอท คอม เห็นว่ายังไม่คลี่คลายมากนัก และแน่นอนว่าปัญหาใหญ่คือเศรษฐกิจที่มีผลกระทบไปทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทยที่จากเดิมก็แย่พออยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งหนักมากขึ้นถึงขนาดที่คนไทยส่วนใหญ่ออกปากว่ารายได้ตอนนี้แทบจะไม่พอกินดังนั้นคงถึงเวลาที่ต้องมองหาอาชีพเสริม คำถามคือในสถานการณ์แพร่ระบาดแบบนี้จะมีอาชีพเสริมแบบไหนที่สร้างรายได้อย่างเหมาะสมกันบ้าง มาดูกับ สิบเก้า อาชีพเสริมสู้ Covid สิบเก้า หนึ่ง ขายของออนไลน์ น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆของอาชีพเสริมที่เราคิดออกยิ่งสถานการณ์ในตอนนี้เป็นปัจจัยบวกมากขึ้นในการค้าขายออนไลน์ เหตุผลคือคนส่วนใหญ่ไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากไปเดินห้างสรรพสินค้า การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จึงเป็นช่องทางการลงทุนที่น่าสนใจ ใครที่มีแผนว่าจะเปิดร้านขายของออนไลน์ เวลานี้จึงอาจเป็นช่วงเหมาะสมที่สุด ที่จะทำให้ร้านค้าของเราเป็นที่รู้จัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ สเปรย์ฆ่าเชื้อ เครื่องกรองอากาศที่แม้จะมีคู่แข่งเยอะมาก แต่สินค้าเหล่านี้ดีมีคุณภาพบริการดี ก็น่าจะมียอดขายที่ดีด้วยเช่นกัน สอง เย็บหน้ากากผ้าขาย หน้ากากอนามัยกลายเป็นไอเทมสุดฮิตที่มีการพูดถึงกันแทบทุกวัน แต่ด้วยความต้องการที่สูงมาก แต่ไม่รู้ว่าทำไมสินค้าจึงขาดตลาด แต่อย่างน้อยก็เป็นช่องทางให้เราได้ทำเป็นอาชีพเสริมด้วยการเย็บหน้ากากผ้าขาย ซึ่งอาจจะต้องอาศัยทักษะในการด้านตัดเย็บสำหรับคนที่มีฝีมือเย็บปักถักร้อย ชอบประดิษฐ์ประดอย น่าจะถูกใจกับอาชีพเสริมรายได้นี้สำคัญคืออย่าขายแพงเกินไป พยายามทำต้นทุนให้ถูก ขายในราคาที่เหมาะสมเราจะได้กำไร ลูกค้าก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพด้วย สาม รับทำข้าวกล่อง เดลิเวอรี่ หลายคนพยายามเลี่ยงการเข้าไปในชุมชน อย่างเช่น ตลาด ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า หรือบางคนเพิ่งกลับจากต่างประเทศเลยต้องกักตัวเองถึง สิบสี่ วัน เพื่อความปลอดภัยจึงสั่งอาหารทางออนไลน์แทน ซึ่งถ้าเรารับทำข้าวกล่องหรือขนมจัดส่ง เดลิเวอรี่ ได้ ก็เป็นอีกช่องทางหารายได้ที่มีความน่าสนใจ หรือถ้าร้านไหนขายอาหารอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยทำแบบออนไลน์ นี่จึงเป็นโอกาสสร้างรายได้เพิ่มที่ดีอีกด้วย สี่ สอนพิเศษติวเตอร์ เน้นตามบ้าน โชคดีอย่างหนึ่งที่ตอนนี้อยู่ในช่วงปิดภาคเรียน แต่ปัญหาคือทุกโรงเรียนงดการสอนซัมเมอร์ พ่อแม่ผู้ปกครองจึงมองหาครูสอนพิเศษหรือติวเตอร์มาสอนทดแทน ก็เป็นโอกาสของคนที่มีความสามารถด้านการเป็นติวเตอร์ที่จะหารายได้ในช่วงนี้ได้มากขึ้น รวมไปถึงอาจจะพัฒนามาเป็นการสอนแบบคลาสออนไลน์ ที่สามารถสอนผู้เรียนได้มากยิ่งขึ้น จึงเป็นอีกหนึ่งช่องทางสร้างรายได้ในช่วงนี้ ห้า ทำน้ำสมุนไพรจำหน่าย กระแสรักสุขภาพตอนนี้มาแรง ยิ่งการแพร่ระบาดของ Covid สิบเก้า เข้ามาเสริมทำให้คนหันมาสนใจเรื่องของสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น การทำเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรจึงเป็นทางเลือกในการสร้างอาชีพที่มีความน่าสนใจ และมีสมุนไพรหลากหลายอย่างที่สามารถนำมาทำน้ำขายได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฟ้าทลายโจรที่เชื่อกันว่ามีสรรพคุณป้องกันและลดความเสี่ยงการติดเชื้อ Covid สิบเก้า ได้ หรือจะเป็นน้ำสมุนไพรอื่นๆที่มีสรรพคุณในการป้องกันโรค เช่น น้ำใบบัวบก น้ำมะตูม น้ำกระเจี๊ยบ น้ำขิง น้ำอัญชัน เป็นต้น วิธีการทำน้ำสมุนไพรเหล่านี้ก็ไม่ยาก ขอแค่ให้สะอาด มีคุณภาพมาตรฐานที่ดี ยังไงลูกค้าก็พร้อมที่จะซื้อเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน หก บริการทำความสะอาดบ้านความสะอาดถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากในขณะนี้สำหรับร้านค้าร้านอาหารและสถานที่ต่างๆ เพราะถ้าลูกค้ากลัว Covid สิบเก้า จนไม่กล้าซื้อของไม่กล้าออกจากบ้าน ธุรกิจก็ไม่อาจรอดไปได้ทำให้หลายร้านต้องจ้างแม่บ้านหรือคนทำความสะอาดเพิ่มมากขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้ารวมไปถึงใช้โฆษณาทำการตลาดสร้างจุดเด่นกระตุ้นยอดขายในช่วงนี้กันอีกด้วย เจ็ด ทำเจลล้างมือขายนอกจากหน้ากากอนามัยอีกหนึ่งไอเทมที่คนพูดถึงกันมากที่สุดในขณะนี้ก็คงจะเป็นเจลล้างมือที่ขาดตลาดไม่แพ้กันสำหรับอาชีพเสริมทำเจลล้างมือขายจึงมีความน่าสนใจและมีวิธีทำที่ไม่ยากมีส่วนผสมหลักๆเช่น คาร์โบพอลที่เป็นผงที่ทำให้เกิดเป็นเนื้อเจลโดยสามารถหาซื้อได้จากร้านขายเคมีภัณฑ์แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อหาซื้อได้จากร้านขายยาทั่วไป กลีเซอรีน ซึ่งสามารถหาซื้อได้จากร้านขายยาทั่วไปด้วยเช่นกัน น้ำสะอาดใช้ในปริมาณครึ่งแก้ว โดยขั้นตอนในการทำแอลกอฮอล์เจลได้แก่ ละลายผงคาร์โบพอลก่อน โดยใช้ปริมาณครึ่งช้อนผสมกับน้ำครึ่งแก้ว ค่อยๆคนจนเกิดเป็นเนื้อเจลและเป็นเนื้อเดียวกันผสมแอลกอฮอล์กับกลีเซอรีน โดยใช้แอลกอฮอล์ปริมาณครึ่งขวดและกลีเซอรีนหนึ่งขวดเล็ก คนจนเป็นเนื้อเดียวกัน ทั้งนี้หากใช้แอลกอฮอล์อย่างเดียวจะทำให้ผิวแห้ง จึงเติมกลีเซอรีนเข้าไปด้วยเพื่อให้ความชุ่มชื้น นำส่วนผสมจากข้อหนึ่งและข้อสองมาผสมให้เข้ากัน และนำแอลกอฮอล์เจลที่ได้ใส่ขวดที่เตรียมไว้และปิดฝาให้สนิท เพื่อนำไปใช้หรือบรรจุขวดจำหน่ายต่อไปแปด บริการซักอบรีด ความกังวลในเรื่องของเชื้อไวรัสทำให้หลายคนหันมาสนใจเรื่องของความสะอาดของเสื้อผ้าและร่างกายกันมากขึ้น ยิ่งการเข้าไปใช้ในแหล่งชุมชน เมื่อกลับถึงบ้านหลายคนรีบอาบน้ำซักผ้า แต่บางทีชีวิตคนเมืองที่เร่งรีบ การซักผ้าก็อาจจะไม่มีเวลา ดังนั้นธุรกิจซักอบรีดในช่วงนี้จึงเป็นการลงทุนที่มีความน่าสนใจอย่างมาก และปัจจุบันก็มีหลากหลายแฟรนไชส์ซักอบรีดมากมายที่เปิดให้บริการเราเลือกลงทุนได้ หรือถ้าอยากลงทุนเองก็ทำได้ไม่ยาก ขอแค่มีใจรัก และมีทักษะในการซักรีด มีหัวใจของคำว่างานบริการเท่านั้นก็น่าจะเริ่มต้นได้ไม่ยากค่ะ เก้า ทำงานแฮนด์เมด สถานการณ์ที่ Covid สิบเก้า ระบาดไปทั่ว กระทบมาถึงภาคการท่องเที่ยวที่รายได้ลดลงไปมาก อย่างไรก็ตามเราอาจใช้ช่วงเวลาที่วิกฤตแบบนี้ในการผลิตงานแฮนด์เมดต่างๆ ออกมาจำหน่ายทางหน้าร้าน หรือว่าจะขายแบบออนไลน์ก็ได้ งานแฮนด์เมดดังกล่าวก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราว่าเรามี skill ที่จะทำอะไรบ้าง เช่น งานวาดภาพ งานปั้น งานประดิษฐ์ หรืองานที่ใช้ไอเดียต่างๆ สินค้าเหล่านี้แม้ภาวะเศรษฐกิจจะไม่สู้ดี แต่ก็ยังเป็นสินค้าที่ขายได้ขึ้นอยู่กับฝีมือของเราเป็นสำคัญ สิบ เทรนเนอร์ออกกำลังกาย เทรนรักสุขภาพกำลังมาแรง นอกจากกินร้อนช้อนกลางล้างมือก็ยังเพิ่มเรื่องของการออกกำลังกายเข้าไปด้วย แต่หลายคนไม่กล้าที่จะไปฟิตเนสหรือสถานที่แออัดต่างๆ จึงเป็นโอกาสของคนที่มีความรู้ด้านการ training การออกกำลังกายที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น หรือทำเป็นคอร์สสอนออนไลน์ออกกำลังกายให้กับลูกค้าที่สนใจ สิบเอ็ด คลับออนไลน์ ในประเทศจีนสถานการณ์ของการแพร่ระบาด Covid สิบเก้า รุนแรงกว่าเราเยอะมาก ธุรกิจหลายแห่งต้องปิดตัวชั่วคราว บางธุรกิจก็ต้องหาทางออกในช่วงวิกฤตที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าออกจากบ้าน โดยมีรายงานผ่านเว็บไซต์เวยป้อของจีนที่มีคน search คำว่าเบื่อมากขึ้นถึง หกร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือมีการตั้งกระทู้ว่าทำอะไรดีตอนอยู่บ้านเบื่อๆ ตอนนี้ดูเป็นกระทู้ที่ติดเทรนด์ไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งเหล่านี้นำไปสู่ไอเดียของธุรกิจผับบาร์ที่มีการพัฒนามาเป็น cloud clubbing หรือสถานที่ที่คนจะเข้ามาดูดีเจไลฟ์สดและสื่อสารกับคนดูเหมือนกับอยู่ในคลับจริงๆ แอปที่เป็นที่นิยมก็คือแอปอย่าง China TikTok อย่างคลับแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าแท็กได้ถือโอกาสนี้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการปรับเปลี่ยนเป็นคลับออนไลน์ สิบสอง ปลูกต้นไม้ขาย จะไปไหนก็กลัวไวรัส ไปเดินห้างก็กลัวไม่ปลอดภัย แถมช่วงนี้ก็มีข่าวงดจัดกิจกรรมสงกรานต์กันไปแล้วในหลายพื้นที่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้อยู่บ้านมากที่สุดกันเลยทีเดียว อาชีพเสริมที่น่าสนใจในภาวะแบบนี้ก็คือการปลูกต้นไม้ขาย เนื่องจากเรามีเวลามากขึ้น อยู่กับบ้านมากขึ้น และคนส่วนใหญ่ก็หันมาสนใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นด้วย ต้นไม้ที่ขายก็อาจจะเริ่มจากง่ายๆ อย่างเช่นต้นไม้ขนาดเล็ก ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้มงคลต่างๆ เชื่อได้ว่าขายได้แน่นอนโดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ สิบสาม รับงานฟรีแลนซ์ สำหรับนักศึกษาจบใหม่ในช่วงนี้จำนวนมาก สวนทางกับภาวะเศรษฐกิจที่ไม่สู้จะดีนัก อัตราการจ้างงานจึงลดน้อยลง ไหนจะกระแสของเทคโนโลยี กระแสการแพร่ระบาดของไวรัส ล้วนส่งผลในแง่ลบทั้งสิ้น คนที่มีความรู้ความสามารถ เช่นมีทักษะด้านคอมพิวเตอร์ ออกแบบกราฟิก โปรแกรมเมอร์ ภาษาอังกฤษ อาจหาช่องทางในการรับงานฟรีแลนซ์ที่มีข้อดีคือมีอิสระและไม่จำกัดเรื่องของเวลาเข้างาน แต่ต้องมีความรับผิดชอบและทำหน้าที่ได้รับมอบหมายอย่างมีคุณภาพ อันจะส่งผลให้เรากลายเป็นคนที่รู้จักในกลุ่มคนมากยิ่งขึ้น และจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มยิ่งขึ้นอีกด้วย สิบสี่ บริการหิ้วของ อาชีพรับหิ้วสินค้าหรือรับฝากซื้อของต่างๆ อย่างของกิน ของใช้ ของเซลล์ ก็มีความน่าสนใจ เพราะในช่วงนี้คนที่กลัวการเดินตามห้างร้านหรือตลาดนัด เพื่อซื้อของด้วยตนเอง แต่ถ้าเราไม่กลัวการออกไปข้างนอก และป้องกันตัวเองอย่างดีแล้ว เป็นโอกาสที่จะรับออเดอร์ ซื้อสินค้าให้สร้างรายได้แบบสบายๆ ซึ่งในเวลานี้ก็เป็นช่วงที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าต่างๆ จัดโปรโมชั่น ลดแลกแจกแถมกันเยอะด้วย จากผลกระทบของ Covid สิบเก้า ใครที่เห็นร้านไหนลดราคาเยอะๆ และเป็นร้านดัง ถ้าเรากลัวไม่อยากไปซื้อของเอง ก็เป็นช่องทางที่จ้างบริการหิ้วของได้ สิบห้า รับจ้างทั่วไป รับจ้างทั่วไปมองดูว่าเป็นงานที่ใช้แรงมากกว่าใช้สมอง แต่ในช่วงนี้ถือได้ว่ามีความน่าสนใจ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่อยากออกจากบ้าน ดังนั้นงานรับจ้างทั่วไปอาจไม่ได้จำกัดแค่การทำงานหนักๆ แต่อาจจะหมายถึงบริการรับทำเล็บ ตัดผม ซ่อมท่อน้ำ ท่อประปา เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการรับจ้างทั่วไปได้เช่นกัน หากเราบริการดีสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ อาจมีการบอกต่อๆกัน ทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นกันอีกด้วย สิบหก สกรีนเสื้อลายไวรัสขาย สิบหก สกรีนเสื้อลายไวรัสขาย แนวคิดเสื้อยืดสกรีนลายไวรัสนี้มีหลายร้านที่ได้ผลิตสินค้าออกมาและมีแนวคิดที่แตกต่างกันไป และไม่ใช่เพียงแค่เสื้อยืดเพียงอย่างเดียว แม้แต่ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มอย่างโคโรนาเบียร์ยังถูกดึงมาใช้กับดีไซน์เสื้อทีมโคโรนาไวรัสแบบไม่เกี่ยวข้องกันสักเท่าไหร่ แต่ก็เรียกความสนใจได้มากบนโลกโซเชียล เพราะชื่อของเบียร์โคโรนาที่ดันเป็นชื่อพ้องกับโคโรนาไวรัส และกลายเป็นคำค้นหายอดฮิตบนโลกออนไลน์กันอีกด้วย สิบเจ็ด ลงทุนทองคำ ความกังวลต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้น ข้อดีของการลงทุนในกองทุนรวมทองคำ คือนักลงทุนใช้เงินลงทุนเริ่มต้นไม่มาก ส่วนใหญ่กำหนดเงินลงทุนไว้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท และยังสามารถทำการซื้อขายได้สะดวก โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปยังร้านทอง และปลอดภัยเนื่องจากไม่ต้องกังวลเรื่องของการสูญหาย มีมืออาชีพคอยดูแลบริหารจัดการให้ และยังมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากส่วนต่างมูลค่าหน่วยลงทุนนอกจากนี้หากต้องการขายทำกำไรหรือทยอยสะสมซื้อ ก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องซื้อหรือขายทองคำแท่งทั้งก้อน สิบแปด นวดแผนไทย ในภาวะที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากออกนอกบ้าน ส่งผลให้ธุรกิจบริการหลายอย่างขาดรายได้ โดยเฉพาะบรรดาสปาหรือนวดแผนโบราณ ทางออกที่ดีคือการรับจ้างนวดตามบ้านให้กับลูกค้าที่มีอาการปวดเมื่อย หรืออยากจะนวดเพื่อให้ผ่อนคลาย เลือดลมไหลเวียนดี ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานบริการที่น่าสนใจในภาวะวิกฤตของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า สิบเก้า บริการรับส่งสินค้า ความกังวลของผู้คนณตอนนี้คือไม่อยากเข้าไปในแหล่งชุมชน หรือสถานที่แออัด เพราะเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสได้จากคนรอบข้าง ส่งผลให้ธุรกิจบริการรับส่งสินค้ากลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจ เพราะหลายคนอาจจะอยากส่งสินค้าไปให้คนรู้จักหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ก็ต้องมีการจัดส่งในช่วงนี้มากขึ้น บริการรับส่งสินค้าจึงเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ช่วงนี้งานเยอะและรายได้ดีเลยทีเดียวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงไม่ชัดเจนว่าจะรุนแรงมากขึ้น หรือจะยาวนานอีกสักแค่ไหน แต่ภาพรวมในตอนนี้คือกระทบกับรายได้ของคนหาเช้ากินค่ำ มนุษย์เงินเดือน พ่อค้าแม่ค้า และคนทำธุรกิจอีกจำนวนมาก ซึ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใดๆก็ยังดูไม่ชัดเจน และไม่รู้ว่าภายหลังจากสถานการณ์คลี่คลายถึงตอนนั้น คนไทยจะต้องเผชิญกับอะไรต่อไป
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube Thai Franchise Center และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ